โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด เดินทางมาเป็นประธานในพิธี มอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีนางสาวปรัชญารัตน์เพชรกำแหงรองผู้อำนวยการ รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้การต้อนรับ พร้อมนำคณะครูนักเรียนเข้าร่วมพิธี มอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาหรือสาขาวิชาชีพทางด้านต่างๆ และแสดงความยินดีแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐานดังกล่าว การจัดการศึกษาในปัจจุบันมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้และคุณธรรมมีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีมีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน โดยนักเรียนดังกล่าวมีความประสงค์ที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาและประกอบอาชีพต่างๆ ตามที่ตนได้คาดหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นการเข้าศึกษาต่อหรือการประกอบอาชีพ ย่อมต้องอยู่ในสังคมทำงานร่วมกันกับผู้อื่นอยู่เสมอ